เลนอยลนายเลยเลอัรอันฟงเจ้าหนเจ้านจเล่กจังให้เลไกีไลกีเหรอไลกีเกบตามไลกเล็กฮอักรจังช่วยเลารงงมาหอดกตํำเข่าเลยเนาะ

วิธีชนนบดท,ที่หาสมได้ยากเนาะเสาร์ไทยคือนะบุไทายคิดไปเนี่ยใช่เลยโบนาถ่ายคลิปไปเลยนะนะคลิปนอนนี่แหละอือวิธีชนนบดเอาก่อนสิีอดน,น้อนหน่อน บ้านเก่งคำเมืองสีโพนแขวงสวนเทชวิถีชีวิตแบบดังเดิมเขามาบ้านเพื่อนก็เห็นเพื่อนตำเข้าแล้วเนาะบรรยากาศยามบยๆท่านผู้ชมทดสอบไลฟ์สดเบิ่งรอต้อนรับเข้าสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว ผ่าบรูเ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 ว้าภาษาภาษาสวยยังไงเนานะเว้าวสวยคือกันยังไงเว้าคล้ายๆกับภาษาสวยจะต้องนิ่งกัน ดสอบไลฟ์สดเบิง้งบ่ค่อยได้โอกาสได้ไลฟ์สดตะถือทาง YouTube <c oughs> ตอนนี้พัดแล้วตำแล้วตำเสร็จเรียบร้อยนั้นออกเลยเอาเอาแกะเอาอันนั้นนะเอาห้ามออกเลย

เป็นวิธีแบบดังเดิมวิธีแบบโบหานเนาะมือสบะมือตีตีกระดงนะะะเห็นบ่เห็นโมตรองชม มือเราตีกระดงพัดปุ่มโอ้เมือม่อเมื่อเมื่อสิบหาปีก่อนเป็นวนะเนอะเคย <c oughs> เคยนะสาวลงมาเลยด้ฮอมีจักรฮอร์เลย สบายดีสบายดี14คนเบิงฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อตำ่าสมทดสอบอะไรสด<ม>เข้ามาในหมู่บ้านสนบ,บทเนาะหมู่บ้านลาาเฮาก็ยังมีบ้านสนบ,บทหลาเย <S <S เห็นแต่ได้น้อยพระลัะตําเขานี่กันวราบาจอยกันแต่แม่บาจอยเขายังเคยตําเขา คันอยู่เพื่อนอยู่ซานแต่ก่อนนาะตั้งแต่ตื่นแต่ตีสี่ไว้เราปะตีสี่ตีห้าลุกมาตําเข่าก่อนสิปไปให้ไปสวนเขาตําแต่เศร้าแต่เด็กเขาก็ได้เวียกนะ,นะประมาณนี้อันนี้ต,าตําตะแลงนี่เป็นต,าตนําตะแลงเข้าไม้ปะเข้าไม้ปะดะกินเข้าไม้แล้วเน,ะนานะ ตำตำนี่แหละมากินมืออื่นบ่ะมือแรงได้มาเนาะเพื่อสิได้กินเข่าเนาะเราาามออืกินนข้ึงสบายดีแซนเบาเลาวสบายดีเมื่อสิบห้าปีก่อนเคยไปเมืองพีนเพิ่นว่าโอ้กลับมาลินมาเยี่ยมมายามเด้อเมืองพีน เมืองพีนเมืองเซโปนใกล้ๆก,กัน oh, <the> สากเรายัางน้อยทันสากเราใหญ่มันสิน,นักตุ่มตุ่มกว่านี้ ตอนนตอนตั้มเอาเลมหลมมีลงก้อนเนาะบัตรมันเป็นเม็ดอีแบบเอาตัวใหญ่ๆหัลโลงเนาะสบายดีบ่าวจอยติดตามตลอดนะพงศ์ศักดิ์ทรงสิริโอ้ขอบคุณ ครับบ่าวแสนว่ออกขายทำตลอดตลอดเนาะไปแทบจะทุกมือเลยตอนนี้เขามีอยู่สองซองสามซองเนาะซองของอาณาของสาวธธุูไทซองหนึ่งซองของบ่าวจอยเองก็สองซองเดียวไปบรอดซองเดียวไปบรอดค่าใช้จ่ายมันมสูงค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่ากินอยู่สูงอยู่แล้วรายได้จากยูทูบกับบ่อใดลวงหลายเนาะอาศัยว่ามีเอฟซีสนับสนุนการเดินทางของเขาเนี่ยแล้ว กานมันผู้ห้ารยผูพนหนึ่งก็รอดไปออกทำทิพทิพหนึ่งมัเป็นห้าร้อยบาททุนบอลซอไทยต่อมือหนึ่งเนาะต่อมืออีก่แบสให้สาวไปอีกเด้เออแล้วไม่ให้สาอีทิพหนึ่งออกต้องได้หลายๆคลิปประมาณสามคลิปสี่คลิปเออสามคลิปสี่คลิปโอเคยู ขาใส่ใจมันแพงเด้สมัยนี้แมนแมนแ,แพงน้ำมันรดก็แพงเอาออกไปกบกินอยู่เฮาเด้น้ำมันรดขันเอารดใหญ่ไปแหงก็ะเต๊กห้าร้อยแล้วเฉสาะรถนะนี <c> ่ <oughs> <c oughs> ให้สมบรรยากาศเิ่นตำเขาตำนันวิธีสนบทเนาะ เขาบ่ได้รายได้ทางแพนเพจเขาได้รายทางแพนเพจเขาจะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเพราะว่าอยู่ลาวมันสร้างรายได้บ่ได้เด้กะรายได้ได้แต่ YouTube ทางเดียวเพราะฉะนั้นเขาต้องมีช่องเติมอีกแล้วก็ขยันถ่ายคลิปลงคลิปตลอดเมื่อยเนาะเเมื่อยกลัวจะได้กินข้าวสบายอยู่เออนั้นลูกเราคือเรื่องวา keo kéo keo đến đây lụt rồi nè Kéo Nó kéo Kéo ra mỏ keo kéo Kéo rõ ai Tam của bụng Lúc sau nó hạt thịt nó, hạt cút chó Cút may chín lít May nóng kéo, may nóng kéo Chá rít, chá rít Máy chá rít Chá rít có chứ Hàn lín không ấy Chó lò hả lẽ, chá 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 จะเอาหมวกเอานั่น mhm. หาเลี้กินอีกมือนี่ไปเชี่ยวเอาไปเชียวตากเอาไปยังคือว่าเรานาะตากเข่าโบกกูเป็นกูเข่าได้นะเข่าเราตักเอาหูดมัดก็ได้ตักตักเลยทักทายสบายดีเ้าหาคนเนาะนี่ก็หลายเลยโอ้บม่ได้เคยไลฟ์สดทางยูทูบเจักเถื่อน10นาทีผ่านไปฝากทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดสุขุขคนเด้อ ว่าจะเป็นอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนะมาะตอนนี้ท่านกำลังครับการไล่สดข <c oughs> อแม่สาวเผาบลูตำเข่าอยู่ให้เพิ่นเห็นสดๆเลยอันนี้ม,นมีอันอมีอันเอฟซีจากแฟนเพจเพิ่นว่าคนล่าวเขานเนี่ยนะเนาะคอมเมนต์อ้แซดเข้ามานาะว่า <c oughs> อยู่เมืองใดยังตำเข่าอยู่เพิ่นวาเมืองใด บ่าวจอยก็เลยต่อไปกับเมืองเซปโปนเนาะโอ้พอลึบล่างได้แล้วเราอะพอลึบล่างได้แล้วเอาไปสชังมาลึบล่างไฟฟ้ามันเขาบ่ฮอดของเขาเนาะอ่ามัน <c oughs> ก็เลยมันเขากระเจ้ายัางเงินอยู่เนาะยังเอ่อมีไฟฟ้าบ่มีเงินซื้อเันห้องสีเนาะผมมีเงินซื้อ,อห้องสีหนะ้อหง,สหงสีกับสามสี่ล้านต่ำเอาเนี่ละห้องสีเนาะเอาหาหนรายได้บุได้เลยเนาะ จะให้ล oh, anyway, hmm. oh, um, um, uh, mm ืบล่างสุดโ้ยากเลยครับมีมีผู้มีหลังรปเจอรปเจอติดไปลูบล่างเสื่อนานาสีเคยเงินปั้นเขาองสีให้ตะลือนตะลือนเนาะอ่าสี่ล้านกี่เป็นตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะสี่ล้านเกือตุก หาหกหาสามสิบหกเจ็ดเจ็ดพันกัประมาณหกหกปลายปลายหกพันแปดหกพันเก้าไล่์มิดเซตกับสี่พันทางผุนอ่ะมันกู้เขากู้เขาให้ได้ท่านมู้ชมเอ่อคือมาแล้วก็ตากตากให้มันแห้งแห้งแล้วก็กู้เขาเราทดสอบไลฟสดเนาะกระชี่งให้ไลฟสดโดนโดนมันแดดมืดได้ท่านม พาไปเบิ่งกันเขาให้มาเขานาน้าเขาให้มาเม็ดน้อย,นอยเานาะสมเจ้าเนาะเขาเอิ้นพันยังเม็ดน่อยเนยาะฮะอ,อันใดก่ออามวนเออเขาอามวน มันย้อนแสงมันเลย <Yeah. S 1> มืดเนาะ e สบายดีเศร้าเอ็ดคนเด้อ hum ้าใครสบายดีบ่แม่พี่น้องปล่อยไปเบอร์สุกูสุคนทดสอบไล์สดไล์สดหนท่าตผู้ชมเห็นสดสดการตำเข่ากูได้ยักมาเที่ยวบ้านบ่อจอยก็มาช่วงนี้แล้วน้องสศรบาปรเไทยอ่าจะได้เห็นกระเจ้าตำเข่า ตุลาพฤศจิเลยทันวาไปไเลยอันแม่แหละทันวาไปแหละบ่มีแล้วบาทนี่เขาให้เขาจะกินช่วงนี้แล้วจะได้เขาให้กินช่วงตุลาพฤศจิมันได้สองเดือนนะกินเขาให้นะ <c oughs> วัาสันสะ่นจะได้กินเขา <c oughs> เพราะว่าบางเจ้าก็ได้เศราซอบซิบซอบประมาณนะี้ กันไหเขาตันี่เขาเหี่ยมดต่มาสมบ่ไ <g> ม <ülme> ่กินนะใส่เอ้ยเจ้าได้ละ่ะนย่มลงมาเลยนะโอ้ยนอน,น,นบ่ยานเบาจอยยุ่สัมยาน,นยังเฮ้จากยานเดกระ,กะรคนก็บักรอนึงรอรอมีเงินมเคมีเงลวพายอยู่เนะาะรอพ่อกระเทยเ่ม เอาไลยสดซมี่กับพ่อแล้วเนาะใส่ละกล่องสลับปิ่นมากเห็นนาเรนะารอแล้วเนานสสะสาวส,สองคนสะสะคืนคบอบเห็น,นนะเหม็นเนาะคนบ่ได้คเม็นหมดเลยได้ไหมตัวบุหินหรือว่าตัวบังนในโทรศัพท์ตัว<ฆ> เป็นการทดสอบการไลฟ์สดเบิ้งเปิดเปิดเปิดยูทูเปี่ยนเบบุญไทกันได้สิเาเออเอาใส่เอเซนเดียวกันเจิจเจาอาบางงามสวยมากคุยงเ้จาคอเเรมเอาิย่างจ้าเราเอางไงเออค้อิวเตอร์ว่าไงบนน้ำน้องสด ่นี่แล้คอมเมนต์กันเทีงาอันมาจไยาวาสันซีเด้อฟซีดนไลโซตันึ่บคมนี่มีคอมเมนต์สอามคอมเมนต์นะอยู่ซังได้ก็เมนมาในกรมสมเลย ก็เพลใจเลิมาเลยตรสอบลายโซกไก่พอได้แลาวเอ้าะยัดแบตไว้ก่อนยังอยู่ในโซนบดยังบม่ได้เมื่อเฮือนกับมิเชยังยังขาไทยสองสาวพุทธหักกินน้องพุทธหักกินพุทธหักพุทอันีุรีประมาณสี่มืห้ามกปมกดกโปม เบิง้งสามหมื่นไลคกับพีกนายก่กกนอ,อ,อนสามวงย่างน,นะ,นะอ้ะาวทดสอบไลฟ์สดสม,มีธรรมส้มุนาสีออกมาไลฟ์สดทางยูทูบดีไหมก็เฮาบุกไขนัดไลฟ์สดกันเลยกดกดอยู่สปุ่มอยู่แซนะจกกัดรกดจนไลฟ์สดให้เ่มเงินคนอมเมนต์กบบินเอาวันเห็นอยู่เด้ขึ้น่คือวอาแล้ว เนาะมี่จะได้ไปไลท์ในแผ่นเพจส่วนส่วนไลท์ตอนนั้นไลท์อยู่แผ่นเพดนะหอดตะแว่าจะเว้นไลท์ประมาณประมาณห้าหกโมงเนาะห้าโมงพอดีคนมาเตยเรียกแต่งานจัดการพื้นโอเคโอเคโอเคบาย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 ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งรับชมในการไลฟ์สดทาง YouTube เนาะขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับ Uh, ิดอยู่บานคิดไรเนี่ไปูนโอ้ยยังอันี่ยใจนะว่าต้องการออุดสตรีม